บัดนี้ ทายกทายิกาชาวบ้าน อารางชาวบ้านน้องแมว และชาวบ้านสังกัด ผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหาร มาถวายเป็นมหาสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ อันว่ามหาสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์ อันยิ่งใหญ่ สมเด็จพระพุทธองค์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก็หาไม่ได้ เพราะเป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วสังฆมณฑล พระพุทธองค์ตรัสว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึง ฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรขอจงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว ก็จงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้ อะยังปัทมะภาโคมหาเถระสะปาปุนาติ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระพระเถระผู้ใหญ่ ผู้ที่อยู่เหนือข้าพเจ้า อวเสสาภาคา อัมหากังปาปุนาติ ส่วนที่เหลือจากพระภิกษุสงฆ์พระมหาเถระผู้ใหญ่แล้ว ย่อมถึงแก่บรรดา ญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วมกันในการบำเพ็ญทำบุญ ในวันนี้ โดยทั่วหน้าทุกคน ทุกท่าน เทอญ
สาธุ
สาธุ จากนี้ไป